สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับวันนี้เรามาถ่ายอยู่หลังห้านนะครับ ครั้ง วันนี้น้องลำเพลินน้องลำเพลินมาด้วย ชื่อ น้องลำเพลินกับน้องอะไรนะน้องลำเพลินกับน้อง
ลำเพลินกับลีย่า
อะไรนะบีย่า
ลีย่า
ลีย่าลืมชื่อแล้วลีย่า
หนูต้องอย่างนี้
ลีย่าลูกลูก
ลูกป่าอำนาจ
ลูกป่าอำนาจ เจ้าของน้ำปลาร้าอะไรนะ
ปากแดงกับอะไร
น้ำปลาร้าปัง
กับอะไร กับอะไร
ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่า
นี่ไง
น้องลำเพลินสวัสดีค่ะ
แจวบองไง แจวบองน้องลีย่า
อ่าพี่แจ๋บองด้วยอ๋อ
แจวบองน้องลีย่า
ลำเพลิน เออเดี๋ยววันนี้ถ่ายรูปให้สวยๆเลยยิ้มให้สวยนะ ยิ้มให้สวยนะลำเพลินยิ้มให้สวย
ถ่ายไหมถ่ายอีกไหมอ่ะโอเคไป ถ่ายอีก
อ่ะ อ่ะพอแล้วเนี่ย อันนี้ถ่ายกล้องนี้เอาถือนี้ก่อน เอาถ่ายกล้องนี้เอากล้องนี้ เน่เน่เน่ลำเพลินเบียร์ นี่กล้องนี้ก่อนนะมองกล้องนี้ก่อน หนึ่งสองสามลำเพลินกล้องนี้
กล้องนู้นกล้องนู้นกล้องนู้นกล้องนี้กล้องนี้
กล้องนี้กล้องนี้ ลำเพลิน
อ่ะแล้วเพิ่นดูกล้องนี้
หนึ่งลำเพลิน โอเค
เออ
ท่าอะไรอ่ะ ท่าไปรุ่นใช่ป่ะ
ท่าไหนท่าไหน เออโอเคแบบเมื่อกี้ แบบเมื่อกี้หนูทำแบบเมื่อกี้แล้ว มอง
ไปมิย่าดีใจไหมได้มาขึ้นเวที ลำเพลิน ลำเพลินลำเพลินลืมพี่ออสแล้ว <laughs> ลืมพี่ออสแล้วเนี่ยแกล้งชอบแกล้งตลอดเลยแกล้งผมไม่สนใจว้ายไม่เจอเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา เดี๋ยวไปสหาใช่สิมีพี่มีพี่ปุ๊บปั๊บแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพี่ออสไปหา วันนี้ยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวไปหา โอเคนะยี่สิบเอ็ดนะ อีก อีกเก้าวัน
แบบนี้ละเพลินละเพลิน
เอาถ่ายรูปคู่คู่กัน
อ่ะแล้วแล้วละเพลินหนึ่งสอง
ลำเพลินมองกล้อง มองกล้องนี้กล้องนี้ลำเพลินกล้องนี้ action เลย action เลยเออ สวยสวย น้องโซเฟียก็มานะครับวันนี้น้องโซเฟีย
นางแบบเลยลูกจิกจิกล้างหน้า เอาหมูลูกเปิดกล้อง
วันนี้อาจารย์ตั้มมาก็มานะครับ เจ้าของบทเพลงศรีสะเกษเพชรบ้านแพง สวัสดีครับอาจารย์ตั้มครับ สวัสดีครับอ่าเป็นไงบ้างครับ ได้ฟังเพลงตัวเองแล้ว ยิ้มไม่หุบเลย
แต่เพลงนี้เพราะอ่ะ
ฮะ
เพลงนี้เพราะ
เพราะมาก
แล้วคนถ่าย เอ็ม วี ก็
โคตรเก่ง
ก็อ้วน ไม่ใช่ ก็โอเค ถ่ายออกมาดี
สวย
เพลงเพราะอะไรลงตัว
ใช่ มีรู้ไหม
ร้องเสียงอะไรได้หมด
อันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะ มีคนที่ชอบเปิดเพลงนี้มากๆเลย มือกลองเต๋าบอกว่าชอบเพลงนี้มาก แต่ว่าไม่เคยดู เอ็ม วี เพราะว่าเปิดฟังในรถอย่างเดียว <laughs> มือกลองเขาบอกว่าชอบเพลงนี้มากๆ เปิดฟังทุกวันอ่ะ
ตัวนี้มันมีมันมีหลากหลายหลายเมโลดี้
เออ
อะไรว่ามันเปลี่ยนเปลี่ยนตลอด
ใช่
หลากหลายเนี่ย
คือ
เป็นเพลงโชว์นะครับน้องบอก
ขับรถเข้าศรีสะเกษอ่ะ ต้องเปิดเพลงเนี่ยกันตลอดอ่ะ จนจนเป็นเรื่องแบบสนุกไปแล้ว เอาอีกมาแล้ว โอ้โห ยูทูบเบอร์เยอะมากมาย ว่าไง
ของเราตุยอ่ะ
ฮะ
เพราะเราแบตหมด
แบตหมด แบตหมด
น่ารักจัง
อะไรยัง
ได้ละ ยังไม่ได้ถ่าย
อ่ะฝากฝากมือนึงฝากมือนึง ฝากมือนึงจะถ่ายรูปแป๊บเดียว
มัน
ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปกับซ้อหน่อย
แบบ นั่งเช็คกันแบบ
นั่งลงก็ได้
โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เออสวยแล้ว
กล้องโลกหมุนนะคะ
เอ๊ะหนึ่งสองสาม
ตอนนี้จะเป็นกล้องโลกหมุนนะคะทุกคน เห็นบ้างไม่เห็นบ้างอย่าว่ากันเด้อ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างอย่าว่ากันเด้อกล้องโลกหมุน
ไป
ไปญี่ปุ่นบอก
มันจะเป็นแบบ
ไม่ไม่แล้วมันมีแบบจับก็จะไปทำใหม่ แล้วมันก็ไปเย็บข้างก็ข้างข้าง ก็เลยก็ไปทางนี้เนี่ย
เอาละ ไงดีใจกับหลานไหมครบรอบหนึ่งปีแล้วนะ หนึ่งปีนะ
เอ้า เนี่ยครบรอบหนึ่งปีของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่ได้มาอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เราก็ทุกคนก็ดีใจกับน้องๆน้องด้วยนะครับ ที่ได้มาร่วมเดินทางกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สิ่งนี้ก็คือสิ่งที่สร้างปรากฏการณ์นะครับ ให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศนะครับ ได้ติดตามสาวน้อยอย่างต่อเนื่องนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็คือหัวเรือสำคัญคนหนึ่งนะครับ ของทีมงานสาวน้อยร่วมกับบอสโจยูบนินนะครับ ที่ได้สร้างปรากฏการณ์ต่างๆ ให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
โอ้มันนี่พอจีได้เป็น เป็นพระธิดาเต็มโตได้มันนี่จีได้เรียกกู
ที่ดาวว่านอนมันเป็นที่ดาวว่านอน
วันนี้ก็เลยได้คู่แล้วใช่ไหม
ได้ วันนี้มาก็เลยได้
ได้คู่แล้ว
อ่าครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมไปรอ standby ถ่ายรูปด้านหน้าเวทีนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกความรักนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ